ลูกค้า
ได้แล้ว
ลูกค้า
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม เสียลุงครับผมเพจคนธรรมดาก้าวสู่อสังหา100 ล้านครับผมนะสวัสดีครับ เรายืนอยู่ที่ หน้าโครงการเฟส1อัมพพลเหมือนเดิมนะครับมาไม่ได้ไปไหนมาไหนแล้ว เพราะว่า ของเราส่วนมากจะมาดูที่นี่นะครับ เพราะว่า ของเรามีเฟส1แล้วก็เฟส2นะ ตอนนี้ บ้านหลังนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ลูกค้าก็เข้าอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวานก็ทำพิธีนะครับ ขึ้นบ้านใหม่นะครับขึ้นบ้านใหม่แบบพิธีของ ลูกค้าครับเล็กๆน้อยๆยังไม่ได้ขึ้นนะครับ บ้านเป็นทางการนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็ เห็นว่าเมื่อวานเป็นวันดีฤกษ์ดีก็เลยมาทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ก่อนนะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ใส่เสื้อนี้หล่อเลย <laughs> พอดีเสื้อ ที่ตัวใส่น่ะ ผมรู้สึกมันดำไปเรื่อยนะครับพี่จ๊อบทีนี้ก็เลยใส่เสื้อที่ว่ามันมีแขนหน่อยนะ เพราะว่าใส่แล้วมันดำไปเรื่อยเลยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์กันเข้ามานะครับ <coughs> สวัสดีครับผมนะสวัสดีทุกคนนะครับใครที่จะถามอะไรให้พิมพ์เป็นชื่อเล่น แล้วก็ ต่อด้วยคำถามหรือว่าคำทักทายหน่อยนะ อาจารย์ก็จะได้เรียกชื่อถูก สวัสดีครับผมน้องกรณ์สวัสดีครับผมพี่จ๊อบพี่เสิร์ชสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาดูอะไรเขาเรียกว่า แสดงว่าพี่จ๊อบเนี่ยแฟนตัวจริงนะพอเห็นเสื้อบอกเฮ้ยเสื้อใหม่เนี่ยอาจารย์ใส่เสื้อใหม่ <laughs> พอดีเสื้อตัวนี้ปกติจะใส่ในการอะไรนะเขาเรียกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะแต่ทีเนี้ย พอเรามาอยู่ ที่นี่แล้วมันมีแดดเยอะ พอแดดเยอะกลายเป็นว่ารู้สึกว่าแบบผิว <coughs> ผิวของผมอ่ะเป็นคนละตัวละคือตัวข้างบนเป็นขาวแล้วก็ มาแล้วเป็นดำก็เลยมันไม่ได้แล้วเราต้องป้องกันสักหน่อย สวัสดีครับผมนะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเราเรียนรู้ว่าวิธีการ เทคนิคการปูกระเบื้องนะครับเขาปูแบบไหนอะไรยังไงเผื่อเราเอาไปปรับปรุงใช้ในหน้างานของเรา หรือว่าเอาไปใช้ในงานของเรานะครับ สวัสดีครับผมโอเคผมเต้ครับผมสอบถามเรื่องไม้แบบติดต่อเช่าได้ที่ไหนบ้างโอ้โหอันนี้ เดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนที่ผมทำนะไม้แบบเนี่ยหายากนะเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกจังหวัดทุกอำเภอหรือทุกอะไรเนี่ยมันจะมีนะเราก็ไปเช่าแบบนะมีทุกไซส์เลยนะครับ ให้เช่าเป็นมันจะมีแบบพลาสติกหรือแบบเหล็กก็ได้ เราก็ไปเช่ามาเลยนะครับ มันไม่แพงนะ <coughs> มันเขาก็คิดเป็น <coughs> เอ๊ะจำ ลดเสียงดังนะ <coughs> นะคุณเต้ก็คือเราก็ติดต่อเช่าที่แถวบ้านเราอ่ะได้ เพราะว่ามันจะได้ถูกกว่านะครับถูกกว่าเขาก็คิดเป็นวันนะครับ ก็คืออาจจะท่อนหนึ่ง3 บาท 4 บาท แล้วก็คิดเป็นวันแล้วก็มาคูณกัน แต่ของผมเนี่ยสมมติว่าหลังเนี้ยนะหลังที่อาจารย์ยืนอยู่ตรงเนี้ย อาจารย์เช่าก็คือตั้งแต่รากฐานจนมี footing ตอหม้อมาคาน มาเสานะครับ แล้วก็มา ไอทำเสากำแพงรอบบ้านเนี่ย ตกหนึ่งหลังหนึ่งจะอยู่ประมาณสักเกือบ5,000นะ5,000นะครับเนี่ยมันจะเยอะเหมือนกัน ทีนี้อาจารย์ก็เลยมาคิดว่าของเราเนี่ยถ้าเช่าหลังสองหลังเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกนะครับ5,000 6,000แต่ทีนี้ ถ้าเรา ทำเยอะเหมือนของอาจารย์เนี่ยฮะทำเยอะเนี่ย10หลังเนี้ยเฟสเนี้ยก็อยู่อะไรอ่ะเฟสเนี้ยก็7หลัง เฟสนั้นก็อีก8หลัง แล้วก็เวลาไปรับเหมาก็มีอีก อาจารย์ก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อเลยนะ คือซื้อมาชุดนั้นก็คือน่าจะอยู่ประมาณสักแสนกว่าบาทนะครับ มีแบบคานนะครับ แบบคานเนี่ยอาจารย์ซื้อก็คือ40คูณเมตร20นะซื้อมาเท่าไหร่120ตัว แล้วก็ แบบเสานะครับ แบบเสา หน้า20นะครับ ซื้อมา15ต้น แล้วก็แบบตอหม้อ15ต้นนะครับ ก็ซื้อมาเลยนะ เพราะว่าอะไรไหมคือยังไงเราก็ได้ใช้อยู่แล้วนะ ทีนี้ถ้าเรา ไปเช่าเขา หลังนี้ก็5,000 6,000หลังนี้ก็5,000 6,000กลายเป็นว่าถ้า10หลังก็60,000นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า อาจารย์มองดูแล้วก็เลยซื้อดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือไม้แบบเผื่อพวกเราได้ไปทำโครงการใหญ่ๆนะ เราก็อาจจะลองวิเคราะห์ดูนะครับ แต่ถ้าทำหลังสองหลังเราทำใหม่ๆก็ไม่เป็นไรก็เช่าไปก่อนอย่าเพิ่งไปลงทุนนะครับโอเคนะ เดี๋ยวให้ดูหน้างานกันนะ อันนี้นะครับ หน้างานของเราเนี่ยจุดเด่นของโครงการของอาจารย์อีกอันหนึ่งคือหน้าเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าร้านขายของชำนะ ก็เวลาเข้ามาเนี่ยก็ซื้อของชำเนี่ยมันเลยง่ายนะครับ มันเป็นเหมือนกับร้านสะดวกซื้อมีหมดแฟบผงซักผ้ายาสีฟันเหล้ายาปลาปิ้งอยู่ตรงนี้นะครับ หมดเลยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเพิ่มจุดเด่นของโครงการของอาจารย์อีกอันนึง มันจะไม่ดูเงียบนะ แล้วตั้งแต่อาจารย์มาทำตรงเนี้ยกลายเป็นว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ ขายดีมากนะครับ ขายดีกว่าเดิมนะ เพราะว่าอะไรมันเป็นหมู่บ้านอยู่หน้าบ้านเขาไงนะอันนี้ก็แคมป์คนงานนะครับ แคมป์คนงานก็อาจารย์ก็บอกไปแล้วว่าเราจะต้องมีนะครับ แล้วก็หลังนี้นะครับขึ้นไปทั้งหมด4หลังแล้ว อันนี้เป็นบ้านในฝันของอาจารย์นะ อันนี้มีลูกค้าจองไว้หมดแล้วนะครับ ทีนี้หลังนี้นะครับเรามาเข้าประเด็นตรงนี้นะ หลังนี้เนี่ยพอดี พอดีลูกค้าเข้าอยู่เขาก็เลยให้ปูลงรถนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าส่วนหนึ่งของโครงการซึ่งว่าเวลาเราสร้างบ้านขายแล้วเนี่ยครับสิ่งที่จะตามมาคือลูกค้าจะต้องให้เราปู ลงรถด้วยครับนะปูกระเบื้องลงรถปูกระเบื้องรอบบ้าน อันเนี้ยเราก็จะได้งานอีกตัวหนึ่งเห็นไหมเราก็จะได้งานอีกตัวหนึ่งก็เหมือนกับเราเป็นผู้รับเหมาไปอีกอันหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้กับตัวนี้ไป แล้วก็จะได้มีกำไรเล็กๆน้อยๆตรงนี้พอให้นะครับค่าแรงช่างไปเห็นไหมตรงนี้เราจะต้องนะครับบริการให้กับลูกค้าด้วยนะเห็นไหมอันนี้ของอาจารย์ก็มีทีมงานของอาจารย์เข้ามานะครับ แล้วก็ลงรถนะครับก็มาปูนะครับทีมงานนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปขึ้นนะครับเฟส2นะครับ ทีเนี้ยเรามาดูนะครับเรามาดูว่านะครับเทคนิคนะครับในการปูกระเบื้องนะสมมุติว่าเวลาเราปูกระเบื้องนะครับ ถ้าปูกระเบื้องเกนิโต้เนี่ยนะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ คือกระเบื้องเกนิโต้มันจะแผ่นใหญ่ก็คือ60คูณ60มันจะหนา ทีนี้เวลาปูกระเบื้องเนี่ยส่วนมากเขาจะปูแบบแห้งก่อนนะก็คือเอาปูนกับน้ำผสมกันแบบ หมาดๆนะครับ แล้วก็ปั้นให้มันติดมือหน่อยไม่เหนียว ก็เอาปูลงไปก่อนนะปูลงไปนะพอปู เดี๋ยวแป๊บนึงเห็นหน้ากันด้วยนะ พอเราปูลงไปนะครับกระเบื้องเกนิโต้นะครับ แล้วก็เอาปูนกาวนะครับปูหลังกระเบื้องนะแล้วก็ค่อยๆทุบลงไปนะทุบลงไปนะครับเพราะว่าแผ่นมันใหญ่มันเลยจะต้องปูแบบเหมือนแห้งหน่อยนะค่อยๆทุบลงไปไล่นะครับนะเพราะว่าช่างเขาก็จะตีแนวนะครับ ก็คือขึงเชือกเป็นแนวนะครับ และที่สำคัญเราจะต้องวัดระดับนะคืออย่าให้น้ำเนี่ยไปขังจากด้านในนะคือด้านในให้มันสูงแล้วก็ให้มันลาดชันมาฝั่งด้านนอก เวลาน้ำไหลก็คือให้มันไหลออกมานะครับ ช่างเขาก็จะรู้นะครับว่าแต่ว่าเราบอกว่าน้ำเนี่ยต้องการให้ไหลไปฝั่งไหนนะครับ แล้วก็ กระเบื้องกินิโต้นะครับ ก็ปูแบบแห้งนะครับ แล้วก็เอาปูนกาวปาดหน้าให้มันเต็มนะครับ แล้วก็ปูแล้วก็ค่อยๆเทาะลงไปนะครับ และที่สำคัญระยะห่างนะครับ เราจะต้องระยะห่างเนี่ยให้ห่างอยู่ประมาณนะครับ2-3 เซนนะครับไป2-3 มิลนะครับ <laughs> ไม่ใช่เซนนะมิลนะครับ ก็คือขีดเล็กๆนะ เพื่อป้องกันมันจะได้ยาแนว แล้วก็ป้องกันว่าถ้าเกิดนานๆไปเนี่ยกระเบื้องเนี่ยมันจะ มีการยืดตัวหรืออะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปปูชิดเนี่ย มันจะไปกดแล้วก็จะแตกก็จะเด้งนะครับ มันเลยกลายเป็นว่าจะต้องมีระยะของมันสักหน่อยนึงครับ ประมาณสัก2หรือ3มิลนะครับ หรือว่าถ้าช่างนะครับบางคนนะครับที่ ถ้าช่างบางคนที่เขาจะมีนั่นคือเขาก็จะมีอะไรนะตัวอุปกรณ์เสียบให้มันเป็นร่องเป็นแนวเดียวกันไปเลยนะอันนี้คือของกระเบื้องแกรนิโต้นะทีนี้เรามาถึงกระเบื้องของ ดินเผาทั่วไปก็คือพวกนี้แหละนะเขาเรียกว่ากระเบื้องดินเผาทั่วไปนะฉะนั้นมันก็จะมีไซส์นะครับก็คือ30 40 60เหมือนกันนะครับอันนี้ที่เอามาก็น่าจะเป็นไซส์30เซนคูณ30เซนนะครับ <coughs> หรือ12นิ้วคูณ12นะครับเราก็ปูทีเนี้ย วิธีปูตัวนี้นะเรา จะไม่ใช้ ปูเหมือนแกรนิโต้คือตัวเนี้ยเราผสมปูนนะ ปูนนกเขียวของเราธรรมดานี่แหละนะก็คือผสมปูนให้มันเหลวเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่เหลวเยอะนะก็คือมันจะมีตามส่วนผสมของเขาอยู่นะครับพอปูนนะครับเขาเรียกว่าให้มันเปียกนะพอเปียกเสร็จปุ๊บก็ ปูแล้วก็เอาลงเลยนะครับโดยเราไม่ต้องใช้ปูนกาวนะครับปะหน้านะครับเหมือนแกรนิโต้เราก็เอาปูนนะครับตัวนี้ปะหน้านะครับแล้วก็ปูลงไปนะครับและที่สำคัญนะครับเราจะต้องนะครับปูเอาปูนเนี่ยใส่หลังกระเบื้องให้มันเต็มนะครับเต็มหลังกระเบื้องมันนั่นแหละนะเพราะว่าช่างบางคนก็เอาใส่เฉพาะตัวกลางนะครับนะ แต่ว่าก็ไม่ใช่เต็มเยอะนะเพราะว่าถ้าเต็มเยอะเวลาเราเคาะปุ๊บมันก็จะล้นจะเป๊ดออกเหมือนเดิมฉะนั้นเขาก็จะมีระยะว่าพอใส่แล้วเคาะลงมามันก็จะให้มันนะครับ อะไรนะแบนแล้วก็ออกมาเหมือนเดิมนะครับก็คือมันก็จะเฉลี่ยให้มันเท่ากันแต่ถ้าเกิดว่ามันใส่น้อยกันไปกลายเป็นว่า ตามมุมต่างๆนะครับมันจะเป็น โพรงนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน อึ๊บเนี่ยบางคนเนี่ยช่างบางคนเนี่ยเขาจะ ไม่ชอบใส่มาตรงเนี้ยนะครับก็คือใส่เฉพาะปูนตรงกลางนี้นะแล้วก็ปูนตรงเนี้ยมันจะชอบเป็น ปูนไม่เต็มนะเวลาเรามาตรวจนะครับเราก็หาไม้เนี่ยพวกเนี้ยมาเคาะตามมุมพวกเนี้ยนะถ้าเกิดว่าเสียงมันดังแบบแน่นๆปึ๊ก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 ก็แสดงว่าโอเคปูนเต็มแต่ถ้าเรามาเคาะแล้วมันเสียงปุ๊ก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 เราก็นะครับทำการแก้ไขนะทีนี้วิธีการแก้ไขสมมุติว่าเรา เวลาเราตรงเนี้ยมันเป็นโพรงเราก็ไม่จำเป็นจะต้องรื้อก็ได้นะครับก็คือเราก็นะครับ สกัดตรงนี้ให้มันเป็นรูแล้วเราก็มีปูนที่ว่าปูนยาแนวที่มันเหลวๆหน่อยนะเราก็เอามากอกตรงเนี้ยมันจะเหลวเหมือนน้ำเลยนะมันก็จะวิ่งเข้าไปนะอยู่ใต้ตรงนี้มันก็จะแน่นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมาสกัดแผ่นนี้ออกก็ได้ เห็นไหม อันนี้วิธีการแก้ไขนะครับแล้วก็ วิธีการปูกระเบื้องนะครับเราจะต้องเว้นร่องเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องทุกยี่ห้อเราก็ต้องเว้นร่องตรงนี้นะให้มันนะครับ มีอยู่ประมาณสัก2หรือ3เซนไอ้3มิลนะครับเนี่ยฮะนะแล้วก็เราก็ปูกระเบื้องแล้วก็ยาแนวเห็นไหม ทีนี้ยาแนวนะครับ เราก็เลือกสีที่ว่าให้มันเข้ากันอย่างอันเนี้ยมันอยู่อะไรนะอยู่โรงรถใช่ไหมพออยู่โรงรถเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เราก็ต้องเอาอะไรที่ว่ามันเลอะยากหน่อยก็คือเอาเป็นโทนน้ำตาลหรือโทนเทาแบบนี้นะอันนี้ลูกค้าก็เลือกเอาเป็นโทนนี้ไปนะครับ อันนี้แล้วก็เวลาเรายาแนวเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องนะครับใส่ไปให้มันเต็มนะครับให้มันเต็มร่องของมันเพราะว่าถ้าบางคนบางช่างเนี่ยใส่แล้วเนี่ยเวลายานะมันจะไม่เต็มร่องเห็นไหมอันนี้เราก็ต้องยาแบบนี้นะให้มันเต็มร่องอย่าให้มันมีรูนะครับนะแล้วทีเนี้ยถ้าตรงนี้นะครับ รูของมันเนี่ยมัน ไอร่องยาแนวเนี่ยมันเล็กไปเวลาเล็กเสร็จปุ๊บ เวลาเรายาแนวเนี่ยมันก็จะ ยาแนวก็จะไม่เข้าไปพอไม่เข้าไปปุ๊บมันก็จะทำให้ยาแนวของเรามันร่อนนะครับฉะนั้นมันจะต้องอยู่ประมาณสัก2 หรือ 3 เซนนะครับเนี่ยฮะ
2 มิล2 มิล
2 มิลนะครับเนี่ย <laughs> เรียกแต่เซนนะ2 มิลนะครับเนี่ยมันจะต้องมีระยะของมันอยู่เพราะว่าบางคนเนี่ย ช่างบางคนฝั่งนี้ติดกันฝั่งโน้นนะครับ2 มิล3 มิลคือมันห่างมันจะไม่สวยนะครับอันนั้นคือแสดงว่าฝีมือครับช่างชุดนั้นอาจจะไม่โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้นะครับก็โอเคนะครับ ตามนี้นะก็คือห้ามตรงนี้เห็นไหม ทีเนี้ยวิธีก่อนที่เราจะยาแนวนะครับเวลาเราปูเนี่ยมันจะมีเศษของปูนอยู่ใช่ไหมฉะนั้นวิธีการก่อนที่จะยาแนวเราจะต้องเอาเกียงนะครับมาเซาะนะครับให้มันนะครับเป็นร่องแบบนี้ก่อนนะครับให้มันมีร่องลึกสักหน่อยนึงนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเรายาแนวเนี่ยยาแนวจะได้ลงไปข้างล่างนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ทำความสะอาดเซาะเลยอันเนี้ย ยาแนวจะลงไปไม่ได้นะครับ ทีเนี้ยพอเรายาแนวไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีอีกคนนะครับก็คือ ยาแนวอีกคนนึงก็คือจะต้องมีคนคอยเช็ดอยู่ตรงนี้ เช็ดไปเรื่อยทำความสะอาดไปเรื่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่า เรายาแนวไป ถ้าเราไม่มีคนเช็ดนะ ยาแนวมันแห้งพอแห้งเสร็จปุ๊บมันมาทำความสะอาดมันยากนะฉะนั้นมันเลยกลายว่าถ้ายาแนวก็ต้องมีสัก2คนนะครับคนหนึ่งยาไปคนหนึ่งทำความสะอาดไปเรื่อยแบบนี้นะแล้วก็คนที่ทำความสะอาดไปเขาก็จะต้องดูว่าตัวไหนนะครับจะต้องยาเพิ่มไหมเต็มไม่เต็มเราก็ต้องตรวจทานดูไปอีกรอบนึงนะครับเห็นไหม พอยาไปเสร็จปุ๊บก็จะมีคนทำความสะอาดไปนะแต่ยาแนวเนี่ยมันจะแห้งเร็วนะพอเรายาไปสักพักหนึ่งก็ปล่อยให้มันก้ามๆสักหน่อยนะครับแล้วก็มาทำความสะอาดเช็ดตรงนี้นะ มันก็จะได้ออกมาเป็น สวยงามเห็นไหมอันนี้นะทีเนี้ยวิธีเลือกกระเบื้องเห็นไหม ลูกค้านะครับบ้านของเราเป็นโทนสีเทานะแล้วกระเบื้องตรงนี้ก็ออกเป็นโทนสีเทานะครับ กระเบื้องลงรถก็ต้องออกเป็นโทนสีเทาแล้วก็เหมือนที่อาจารย์บอกว่า กระเบื้องอะไรที่ต้องโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยต้องเอาเป็นแบบหยาบนะครับห้ามเอาเป็นแบบลื่นนะบอกร้านค้าก็เลยว่าต้องเอาเป็นแบบหยาบนะครับเห็นไหม อันนี้ลงรถอันนี้ เราก็ปูไปนะครับเราก็รับปูไปตารางเมตรหนึ่งก็ ประมาณ อันนี้เราก็รับไปก็ตารางเมตรหนึ่งก็อยู่ประมาณ450นะครับกระเบื้องก็อาจจะไม่เกินตารางเมตรละนะครับ150 บาทนะครับเราก็มาจัดการปูให้กับลูกค้าไปนะครับผมนะครับ โอเคนะอันนี้ก็นะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ของเราที่จะต้องดูแลลูกค้านะครับนะเป็นอีกหนึ่งนะครับที่เราจะต้องดูแลลูกค้าว่าเอ๊ะทำไมเนี่ย เราจะต้องดูแลหรือว่าบางคนนะครับเจ้าของบ้านอาจจะมีช่างที่เขา รู้ใจอยู่นะครับแล้วก็ ไปอะไรนะรู้ใจไปจ้างเขามาอีกทีหนึ่งก็ได้หรือบางคนเจ้าของบ้านไม่มีช่างที่ว่าเขา รู้จักนะครับเขาก็ จะต้องมองนึกถึงเจ้าของโครงการนะครับแล้วเราก็จะต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับลูกค้านะครับแล้วลูกค้าเขาก็พอใจในตัวสินค้าของเราฉะนั้นอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งอะไรนะเขาเรียกว่าหนึ่งข้อหนึ่งเทคนิคเล็กน้อยที่ว่าทำไมโครงการของอาจารย์เนี่ยทำไมขายหมดเร็วเพราะว่าของอาจารย์เนี่ยใส่ใจในทุกรายละเอียดของลูกค้าแล้วก็สามารถแก้ปัญหาของลูกค้าได้นะครับโอเคฝากอันนี้ของพวกเรานะครับไป อะไรนะไปใช้ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับพอ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวถามก่อนนะใครมีอะไรสวัสดีครับผมเฮียอยาก รู้เรื่องเบสสีบ้านค่ะโทนสีเทาค่ะสวัสดีครับโค้ชโครงการผมกำลังสำรวจลูกค้าอยู่ครับโอเคขอบคุณมากครับผมโอเคถ้าอย่างนั้นเอาเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ